สวัสดีครับ วันนี้นะครับจารย์แซ่บนะครับอยู่ที่ พิสมัยใช่ไหม พิสมัยผัดไทยประตูผี ใช่ไหม ก็ดังมาจากประตูผีใช่ไหมเมื่อกี้น้องบอกมีเชลล์ชิมนะ นะครับนี่ดูร้านเขาร้านเบลอเลยอยู่ติดถนนนี่เลยแถวๆนครปฐมใช่ไหมพุทธมณฑลสายสี่อ่ะเออก็บอกงั้นนะผมก็ไม่ค่อยถนัดทางนี้เท่าไหร่ ทิพย์สมัยไม่พิสมัยผู้ผิดทิพย์สมัยเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ทิพย์สมัยอ๋อ นี่ชื่อร้านเขาทิพย์สมัยอ่านี่นะครับ ผัดไทยเส้นจันทร์เนี่ยกุ้งสดมันกุ้งอะไรนี่นะครับ เออเดี๋ยวเราพามาดูนี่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  โอ้โหร้านนี้ แต่เขาบอกว่าที่นี่อร่อยอ่ะโอ้มีให้ดูด้วยนี่นี่นี่กำลังผัดอยู่เลยกำลังผัดอยู่เลย โอ้เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะ โอ้นี่นี่นี่ นี่ขึ้นชื่อร้านเขาเลยนะครับ โน่นนะสวัสดีครับสวัสดีครับผัดไทยพิษเอ่อทิพย์สมัย นี่ดูเจ้านี้กำลังไฟกำลังร้อนบุ้มบุ้มเลย โอ้โห น่ากินมากเลย แม่ โอ้ได้มาเจอพอดีเลย อืม มีหลายมีหลายเตามีหลายเตามีหลายเตา นะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย เปิดประมาณกี่โมงครับ สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะครับนี่ทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีเหรอใช่ไหมอ่าทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีดูเครื่องเคียงเลยนะเนี่ยเนี่ยดูนะ เพียบเลยมา อ่านะครับโอ้มีเตาสองเตานะครับนี่ดูนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาเลย อืม โหน่ากินอ่ะ น่ากินมากครับ บอกเลย วันนี้คุ้มค่าพอดี บอสพามากินพอดีข้างในก็โหร้านใหญ่นะครับร้านนี้ได้รับเชลชวนชิมนะครับไม่ธรรมดานะครับเชลชวนชิมนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในแล้ว สุดยอดเลยหอมเชียวเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อ่านี่นะครับนี่นะครับ อืม โอ้โหน่ากินครับน่ากินน่ากินน่ากิน โอ้โหกระเด็นไปเลยโอ้โหสุดยอด ดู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  แม่มา มาทางนี้ร้อนมากบอกเลยแต่ต้องอดทน อยู่แล้วสองที่เลยเนี่ยสองเตาสองเตา นะครับ น่าดูชมว่ะ อืม โอ้วันนี้จารย์แซ่บมาอยู่ที่นะครับอ่า เขาเรียกว่าอะไรนครปฐมพุทธมณฑลพุทธมณฑล เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ไปครับไปดูสถานที่ข้างในกัน ไปครับเข้าไปดูข้างในกันนี่มีอะไรบ้างนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พวกเมนูนะฮะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงกี่โมงนะ สองทุ่ม อ่าโอ้โหร้านใหญ่ครับ มีของกินไม่ได้มีผัดไทยนะครับมีหลายอย่างเลยนี่ อันนี้ก็มีอันนู้นก็มีโอ้ยอันนั้นก็มีนั่นทีมกันโอ้พนักงานเยอะมากนี่อะไรขนมอะไร น่ากินมากเลย เออ นี่นี่มีพวก มีพวกอะไรนะอันนี้ด้วยเออเว้ย มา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 อู้ของกินเยอะเลยครับของกินเยอะเลย ข้างในกว้างขวางนะครับ มีห้องไว้สำหรับอ่าข้างในนั้นด้วยนะครับโอ้โห เยอะแยะเลย นะครับโอ้ห้อง นะเดี๋ยวอาหารมาเมื่อไหร่จะบอกนะครับ อ่า โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ